สวัสดีค่ะ แม่พาน้องกำไลทอง เข้ามาสำรวจในบ้านนะคะ พาน้องเข้ามาเดินในบ้านน้องจะได้คุ้นชินค่อยๆปรับตัวเข้าหาน้องๆจะได้ค่อยๆคุ้นชิน เดินสำรวจไปแล้วรอบนึงแล้วค่ะ สำรวจอีกไหมลูก ฮะ สำรวจอีกไหม เสียงเขาจะเล็กๆนะคะ เขาจะเสียงเล็กๆ สำรวจไปนะลูกนะ ดูสิ มีตรงไหนให้หนูอยู่ได้บ้างไหมเนี่ยใช่ไหมลูก มีตรงไหนให้หนูอยู่ได้บ้างไหมนะ ถุงทองขอให้พี่เขาอยู่ด้วยคนนะลูกนะ ให้พี่เขาอยู่ด้วยนะถุงทองนะ ถุงทองจะนั่งเฝ้ามองค่ะ ถุงทองจะนั่งเฝ้ามองนั่งเฝ้ามองพี่สำรวจ ถุงทองนั่งเฝ้ามองพี่กำไลทองสำรวจบ้านนะ ชะโงกดูห้องทำงานแม่เหรอลูก อ๋อหนูชะโงกดูห้องทำงานแม่ ใช่ไหมเวลาคิดถึงแม่จะได้ ชะโงกไปดูได้ใช่ไหมลูกสำรวจไว้นะ เข้าไปอยู่ในบ้านไหมลูก เข้าไปอยู่ในบ้านไหม ไม่ขู่กันนะลูกนะไม่ขู่กันนะ รักกันนะลูกนะรักกันรักกัน มาเป็นลูกแม่ทั้งคู่เลยรักกันนะลูกนะ ต้องให้เวลาน้องสักหน่อยนะคะ เหมือนตอนถุงทองเข้ามาแรกๆก็จะขู่กับ พวก ทองเอกทองสุกทอง วาวทองสร้อยถุงทองจะขู่อย่างนี้ตลอดเลยค่ะ พอสักระยะหนึ่งก็อยากไปเล่นกับเขา อันนี้ กำไลทองก็น่าจะเป็นลักษณะนั้นแม่คิดว่าน่าจะไม่นานค่ะ เพราะว่าดูน้องก็ไม่ได้แบบเป็น เด็กที่ดุ เท่าไหร่ สำรวจพอยังลูก ฮะสำรวจพอยัง สำรวจพอหรือยังในบ้านอะ หลังบ้านก็สำรวจแล้วสวนหย่อมก็สำรวจแล้ว ในบ้านสำรวจพอยัง หืม ในบ้านสำรวจพอยังลูก เขาจะชอบถูถูตรงโน้นถูถูตรงนี้ค่ะ ถูตามโต๊ะถูตาม โซฟา ไหนลูก จะชะโงกดูอะไรหืม ชะโงกดูข้างนอกเหรอลูกชะโงกดูสวนหย่อมเหรอ โหไม่ปีนนะลูกนะไม่ปีนนะไม่ปีนนะออกไม่ได้นะลูก ไม่เอาไม่เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ดูน้องปีนค่ะ ดูแสบใช่เล่นนะเนี่ย ปีนสูงสูงไม่ได้ลูกหนูท้องอยู่นะลูกนะ หนูท้องอยู่หนูปีนสูงสูงไม่ได้นะ แต่แม่เอาน้องลงก่อนนะคะ ปีนสูงสูงไม่ได้ลูกเดี๋ยวตกลงมา หนูไม่ใช่ตัวคนเดียวนะ หนูมีลูกอยู่ในท้องนะลูก ขอบคุณ FC นะคะที่เมตตาเด็กๆ หนูเป็นสมาชิกใหม่บ้านแม่กิ่งค่ะหนูก็เลยขอสำรวจหน่อยค่ะใช่ไหมลูก หนูขอสำรวจบ้านก่อนค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ